หลังจากที่ dev แม่งบิดมานาน ในที่สุดวันนี้เขาก็อัปเดตแล้วครับผมกับ Anime Adventure ห้าจุดศูนย์ ว้าว นี่ไปไกลเหมือนกันนะไทยแลนด์กูยัง สี่จุดศูนย์ อยู่เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับผมหลังจากที่เรารอคอยเกมนี้อัปเดตมาอย่างเนิ่นนาน ก็ late ไปประมาณ สองสาม วันให้อภัยได้นะครับผมเพราะว่าอัปเดตนี้รู้สึกจะเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่เลยอันแน่ทำเสร็จไม่ตรงเวลาดิก็เลยแบบอ่ะแบ่งเป็น สอง part ซะเลย ฉลาดนะเนี่ยเราอะก็ part แรกนะครับอัปเดตเมื่อวันที่เอ่อยี่สิบเอ็ดนะครับประมาณหกโมงเช้านะครับผมซึ่งผมตื่นห้าโมงเย็นนะฮะกูเลยเพิ่งมาได้รีวิวเนี่ยส่วน part สองนะครับเขาบอกว่าเขาจะอัปเดตสิ้นอาทิตย์นี้นะครับ weekend นะครับผมก็อาจจะเสาร์อาทิตย์นะก็รอดูว่าเขาเหลืออะไรอีกแต่เอาจริงเนี่ยที่อัปเดตมาใน part แรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วนะคือมึงกะจะกด All Star กูให้จมดินเลยเหรอแค่นี้ก็จมอยู่แล้ว โอเคนะฮะก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะลองแบบว่าอาจทำคลิปแนวสรุปอัปเดตแบบคร่าวๆบ้างนะครับผมคือปกติจะเห็นแต่กูรีวิวตัวใช่ป่ะเฮ้ยผมว่าแบบนั้นใครๆก็ทำได้ป่ะเออแบบมานั่งรีวิวพูด stat แล้วก็ปั่นปั่นปัญญาอ่อนเงี้ยเออแต่คนอื่นเขาอาจจะตัดเรื่องปั่นปัญญาอ่อนออกนะครับมันมีแค่กูที่ทำแบบนั้นนะแต่ผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆนะครับผมเนี่ยวันนี้ patch อัพใช่ป่ะอ่ะกูมารีวิวแม่งเลยก็ patch นี้นะครับเป็น patch ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์นะครับผมมีชื่อว่า Magic Town นั่นเองอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือด่านใหม่นั่นเองนะครับ Magic Town ก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับมาจากเรื่อง Fairy Tail นะครับผมซึ่งเออ แน่นอนมึงก็รู้กูไม่เคยดู อย่างที่สองนะครับเขาเพิ่มตัว Secret ใหม่เข้ามานะครับพร้อมกับ quest ของเขานั่นเองก็ตัว Secret ที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมลูซี่นะฮะซึ่งตอนแรกเขาจะเป็น mythic นะครับสามารถหาได้จากตู้ปกติหลังจากนั้นนะครับเพื่อจะ evo จาก mythic เป็น secret นะครับผมเราต้องหากุญแจของเขาให้ครบสามดอกซึ่งกุญแจตรงนั้นนะสามารถหาแลกได้กับเจลูซี่ตรงนี้เลยนะครับผมก็คุยกับเขานะครับแล้วก็กดตรงนี้ไปนะซึ่งการจะแลกได้เนี่ยนะฮะมึงก็จะต้องไปเล่นด่าน Inn ของ Magic Town นะครับผมเหมือนกับพวกไคเหมือนกับพวกตัวก่อนเลยนะที่เป็น secret นะมึงต้องเปิดแคปซูลนะครับผมที่ได้จากบอส secret ที่มันจะออกจากด่านนั้นๆนะครับผมและพอมึงเปิดแคปซูลมึงจะได้เศษพอมึงได้เศษมึงเอามาแลกกับไอ้ตัวนี้แต่ตัวนี้มันพิเศษกว่าตัว secret ก่อนๆนิดนึงนะครับผมปกติอ่ะมึงแลกเสร็จปุ๊บมึง evo เป็น secret ได้เลยแต่ไม่อันนี้เนี่ยมึงต้องสะสมให้ครบสามอันอย่างที่บอกก่อนนะครับผมแล้วมึงก็ไป craft item evo แล้วมึงก็เก็บ item อี เอ็กซ์ พี อะไรให้ครบแล้วก็ evo เรียกว่าตัว secret ตัวนี้นะฮะเป็นตัว secret ที่ทำยากที่สุดตั้งแต่มันเคยมี secret มานั่นเองเก่งไม่เก่งไม่รู้นะฮะกูก็ยังไม่มีเหมือนกันไอสัตว์ซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อจบ patch ของด่าน Fairy Tail ไปแล้วเนี่ยนะครับตัวลูซี่จะไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมอย่างที่สามที่เพิ่มเข้ามานะครับมีอีเวนต์ร้านค้าใหม่นะครับกับเงินสกุลใหม่อ่าแน่นอนนะครับน้องๆทุกคนเข้าเกมมาต้องเห็นแล้วนะครับผมไอ้ที่มันเป็นเหรียญๆตรงเนี้ยมันคืออะไรและร้านค้าอีเวนต์มันอยู่ไหนไม่ยากเลยน้องมันอยู่ตรงนี้มันเนี่ยมึงมึงออกจากหน้าเพเดินลงบันไดมาแล้วมึงเจอเลยอ่าจริงๆมึงก็วิ่งหาก็ได้นะเออมันก็เจอไม่ยากหรอกถ้ามึงมีลูกตาซึ่งร้านค้าตรงนี้เป็นอีเวนต์พิเศษเหมือนกันนะครับผมเมื่อจบ patch ของ Fairy Tail อย่างสมบูรณ์เนี่ยนะครับผมร้านค้าตรงนี้ น่าจะหายไปนะไม่รู้เหมือนกันเว้ยเออไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้มันมีแล้วกันอ่ะพอคุยกับพี่แกนะครับเขาจะมี สอง ตัวเลือกให้เลือกนะครับผม Open Mission นะครับกับ Open Event Shop กด Open Mission เข้ามานะครับเขาจะมี quest ให้เราทำนะครับผมซึ่งจะรีทุกๆชั่วโมง quest ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอ่ามึงไปเล่นด่านนี้ act นี้ด่านนี้ act นี้นะครับผมบางทีก็จะแบบเออให้เล่นอินนะครับผมหรือไม่บางทีก็มึงไปตีเอมอนตัวนี้มา ยี่สิบห้า ตัวประมาณนี้นะครับผมและสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยก็จะเป็นเพชรนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะบวกกับเงินสกุลใหม่ตรงนี้นะซึ่งเราสามารถเลือกรับ quest ไปทำได้เลยนะครับผมซึ่งบอร์ด quest เนี่ยมันจะรีทุกชั่วโมงใช่ป่ะแต่ว่าพอเรากดรับ quest ไปเนี่ยนะครับผมอ่ะดูบอร์ดนะ สิบเก้า นาทีบอร์ดจะรีใช่ป่ะแต่ quest ที่เราเพิ่งรับมาเมื่อกี้นะครับมันเพิ่งจะเริ่มจับเวลานะครับผมคือพูดง่ายๆว่าต่อให้เรากดรับ quest มาตอนที่บอร์ดมันใกล้จะรีแล้วเนี่ยมึงก็ยังทำ quest ได้อยู่ดีเข้าใจป่ะเออพอมึงกดมาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเริ่มต้นชั่วโมงนึงเลยนะครับแต่ว่ามึงต้องทำ quest ให้จบภายในชั่วโมงนะส่วนอันถัดมานะครับ Open Event Shop นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านค้าของอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับจะมีสินค้าให้เราซื้อถึง สาม อันเลยนะครับผมอันแรกนะฮะอันนี้พูดง่ายๆเลยมันคือไอเทม อี เอ็กซ์ พี ที่ drop จากด่าน Fairy Tail นั่นแหละส่วนอันที่สองนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วผมก็เล็งจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมันอยู่นะครับผมมันคือเอ่อแคปซูลนะครับที่จะเอาไว้เปิดสุ่ม skin ว้าวสุดยอดเลยนะครับผมซึ่ง skin เนี่ยเขาจะมี สี่ ระดับเลยนะครับมี rare มี epic legend mythic นะครับก็เหมือนกับบนตู้แหละนะครับผมมันก็จะเรียงลำดับขั้นประมาณนี้เป๊ะเลยส่วนอันสุดท้ายนะฮะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับมันมันดูเหมือนจะเป็นแคปซูลเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันล็อกไว้อยู่มันคืออะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมกูไม่ใช่ dev นะฮะแต่ว่าไออันนี้เนี่ยมันน่าจะเปิดได้นะครับตอนที่ patch Fairy Tail สองนะครับมันอัพนั่นเองก็ประมาณเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะถ้าเขาไม่เลื่อนนะซึ่งเฮียนี่ราคาแพงสุดด้วยนะเฮียหกร้อยซึ่งแต่แบบใครแม่งโคตรรวยนะครับผมแบบเป็นสุลต่านอะไรเงี้ยสามารถเติมซื้อตรงนี้ได้เลยอย่างถัดมานะครับก็คือเกมนี้เนี่ยมีระบบ skin แล้วนั่นเองเย็ดโดผมค่อนข้างว้าวกับฟีเจอร์นี้มากนะครับผมคือต่อจากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็น skin อะไรที่มัน ก็หลากหลายกว่าเดิมนิดนึงอ่ะไอ้เหี้ยปกติใช่ป่ะแล้วก็จะมีแบบตัวธรรมดาตัว shiny แค่เนี้ยเออถ้ากูอยากได้มากกว่านี้กูทำไงอ่ะก็นี่แหละครับระบบ skin มาแล้วซึ่งจริงๆถามกูตรงๆนะครับว่ามันจะหลากหลายขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับผมคำตอบคือไม่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย skin ที่มันมากับฟีเจอร์เนี้ยมันยังมีไม่เยอะเออไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ได้มีทุกตัวด้วยมันมีบางตัวซึ่งก็แน่นอนนะฮะไอ้ฟีเจอร์ skin เนี่ยมันก็สามารถหาเปิดได้จากไอ้แคปซูลตัวกลางนี่แหละที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราเปิดเป็น sample ให้ดูอันหนึ่งเย็ดโดแคปซูลแม่งมีปีกว่ะอ่ะกูเปิดโชว์เลยนะฮะหนึ่งอันนะครับผมซึ่งแน่นอนระดับ rare นั่นไงเป็นไงกูแม่นไหมเออเป็นเนสโกะนะครับสัญชาติฝรั่งเศสไอ้เหี้ยแม่งคาบขนมปังฝรั่งเศสปะวะไอ้เหี้ยฝรั่งเศสครัวซองนี่หว่าก็ไม่รู้แหละนะฮะเมื่อเราได้ skin นะครับแล้วเราอยากใช้นะครับมันอยู่ไหนนะครับผมก็กดกระเป๋ามานะฮะมันอยู่ในหน้าตรงนี้นะครับผมมันเพิ่มแถบสุดท้ายเข้ามานะก็คือแถบ skin นั่นเองกดมาเราจะเจอ skin ของเนสโกะของเรานะครับผมแล้วก็กด use นะครับแล้วก็กดเลือกตัวละคร ซึ่งในกรณีที่ใครมีหลาย ๆ ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับตามความเหมาะสมเลยซึ่งไอ้ที่กูมีมันเป็น shiny ดิเออแล้วถ้ากูใส่ไปเป็นไงเย็ดเด้อเพื่ออะไรวะเอ้าไอ้เหี้ยแล้วคือใส่แล้วคือใส่เลยเอ้าหายไปเลยเหรอไอชิบหายแล้วทำไมกูไม่ใส่เนสโกะตัวธรรมดาวะกูไปใส่ตัว shiny ทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย พิมพ์ตัว N มาได้เจออ่านี่ไงนี่ไงอ่าแล้วนี่ก็คือความพิเศษนะครับของตัวละครที่มันมี skin นะครับผมเมื่อเราแบบ equip ไว้ในช่องแรกของเรานะครับมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ตรงตัวเรามาด้วย คือกูจำเป็นจะต้องคาบขนมปังกับถือกระเป๋าตามเนสโกะไหมเนี่ย อ๋อ นี่มีโบด้วยเฮียโห น่ารักมาเชียวมึง ก็มันมีหลาย skin นะครับ ผมไม่รู้มีตัวอะไรบ้างนะครับผมน้องๆก็ลองไปหาหากดกดเอานะครับผมแล้วก็ใช้กับตัวละครนั้นๆนะครับเพื่อนๆก็จะได้เอฟเฟกต์เท่ๆแบบนี้มานะ เออ มันก็จะ relate กับตัวละครตัวนั้นๆ skin นั้นๆนั่นแหละ อ๋อ ซึ่งเราสามารถรีมูฟ skin ได้ด้วยนะครับผม อ่ะกดไปปั๊บเขาบอกว่ามันก็จะไปโผล่ในหน้า inventory ของเรานั่นแหละ อ่าเนสโกะผมกลับมาแล้ว เออใส่ได้ถอดได้นะฮะเจ๋งดี ระบบถัดไปที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือ auto sell นั่นเองนะครับผมซึ่งระบบนี้ดีมาก กูรอมึงมานานละ แต่ตอนนี้มึงรอกูแดกน้ำก่อนไอ้สัตว์
Two days later.
ระบบนี้นะจะทำให้คุณกดสุ่มตัวได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งพะวงว่าตัวจะเต็มเมื่อไหร่นะ วิธีการเปิดใช้งานนะครับมาที่ฟันเฟืองนะครับผมเลื่อนลงมาปั๊บปั๊บปั๊บนี่คุณจะเจอ auto sell ตรงนี้พอกดเข้าไปนะครับก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผมนี่เขาจะบอกไว้เลยนะครับนี่ตัว rare ตัว epic ตัว legend มึงสามารถกดขายได้เลยนะครับผมนี่แล้วแต่พวกมึงคือมันจะขายหลังจากที่พวกมึงกดสุ่มเสร็จนั่นแหละนะครับผมมึงตั้งค่าตรงนี้ไว้ยังไงเนี่ยเวลามึงกดสุ่มเสร็จนะมันจะขายเองเลย ซึ่งเขาก็จะแบ่งนะครับว่ามึงจะขายแค่ตัว normal นะครับหรือว่า shiny ด้วยนะครับผมในกรณีที่แบบเฮ้ยตัว rare อะไรเงี้ยผมอยากเก็บ shiny อ่ะเผื่อผมยังไม่มี ผมก็ติ๊กแค่ช่อง normal พอ epic กับ legendary ก็เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่ชอบ shiny นะครับผมเออมึงสุ่ม shiny แล้วไงวะไอ้เหี้ยกูกดขายด้วยเลย ก็ติ๊ก shiny ไปด้วย และแถบสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นแถบที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้กดเท่าไหร่นะมันคือคำสั่งที่ถ้ามึงได้ตัวละครที่ติด trade มาเนี่ยมึงจะขายไปเลย ซึ่งเขาไม่บอกด้วยนะครับว่ามันจะต้องเป็นระดับอะไรนะครับไม่ว่าจะ rare ไม่ว่าจะ epic legend mythic นะครับผมคือถ้าติด trade มาขาย แต่ผมเดาว่ามันไม่น่ามี mythic นะส่วนตัวผมนะครับผมจะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเอ่อ legendary เนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้แล้วอ่ะคือเราเล่นกันมาขนาดนี้แล้วเนาะเออ unit ที่มึงควรจะใช้มันก็ควรจะเป็น mythic ไงแต่ไม่แน่นะฮะถ้าตู้ไหนมีตัว legend ที่ผมยังไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็อาจจะปิดอันนี้ไป แต่ที่แน่ๆนะฮะแถบท้ายกูไม่กดแน่นอนนะครับผมไอสัตว์เผื่อกูกดแล้วแม่งได้ unique จากตู้เลยเนี่ยนะฮะแล้วแม่งแบบ auto sell ไป และที่เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับก็คือ Event Quest นั่นเองเนี่ยนะในแถบ Quest หน้า Event นะครับก็จะมี Quest ให้เราต้องตามทำอยู่นะครับผมซึ่งโอ้โหได้เพชรเยอะมากเลยนะ Main Quest ก็เหมือนจะเพิ่มด้วยนะครับผมเพียงแค่เราเล่นด่าน Magic Town ให้ครบเนี่ยนะครับเราก็จะเก็บเพชรได้ครบแล้วนั่นเอง ส่วนอย่างถัดไปนะครับผมก็คือมี unit ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเมื่อเกมนี้มันอัปเดตเอาอนิเมะเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยครับมันก็จะมี unit ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะซึ่งผมไม่กล้าการันตีนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับผมเพราะว่าเออมันก็มีเพิ่มมาใหม่เรื่อยๆอ่ะซึ่งเท่าที่รู้ตอนนี้นะครับก็จะมีตัวนี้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 และตัวนี้ที่กูต้องเรียกว่าตัวนี้นะครับเพราะกูไม่รู้จักชื่อแม่งสักตัวเลย และที่บอกว่าทำไมกูถึงไม่กล้าการันตีนะครับว่ามันมีกี่ตัว ก็เพราะว่าในตู้ตอนนี้เนี่ยมันมีตัว legend ที่กูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นตัวใหม่นั่นแหละ แต่ว่าในเว็บมันยังไม่บอกไงเออเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะได้เห็นตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติมเรื่อยๆนะฮะก็รอดูตู้ สอง ตู้กันเอา อย่างถัดมานะฮะอันนี้น่าสนใจมากนะครับผมก็จะมี Enemy Type ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมซึ่งจะมี สอง ตัวนะ สอง ตัวป่าวะไม่รู้นะครับผมแต่เท่าที่กูเคยเห็นก็มีแค่สองเนี่ยจะเป็น unit type น้ำแข็งนั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นธาตุหรืออะไรนะมันก็จะมีไอ้รูปน้ำแข็งเนี่ยนะฮะแปะอยู่ใต้เลือดมันเลยก็จะเหมือนกับพวกตัวบินพวก regen พวกอะไรอย่างงี้เลยซึ่ง unit ประเภทนี้นะครับมันจะโคตรถึกเลยนะครับผมมันรับ damage น้อยมากๆนะครับจากธาตุอื่นๆนะแต่ยกเว้นธาตุไฟไอ้เหี้ยธาตุไฟแม่งตีโคตรแรงเลยซึ่งถามว่าใครเป็นธาตุไฟบ้างในเกมตอนนี้นะฮะเอาจริงกูก็ไม่รู้นะครับผมแต่อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยอากายนุอ่ะเออไอ้เหี้ยเนี่ยชัดนะครับผมคือตีไปแล้วมันก็จะเป็นไฟปุ๊บปุ๊บแป๊ะแป๊ะนั่นแหละธาตุไฟไอ้สัสแต่ถ้าพวกมึงไม่มี unit ที่มันตีแบบเป็นไฟไฟเนี่ยนะฮะกูบอกเลยว่านรกแน่นอนไอ้เหี้ยตีแทบไม่เข้าไอ้สัส damage มันไม่ได้ลดไปแบบ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้เหี้ยมันลดไปเยอะมากอันนี้มากกูตีประมาณ หกหมื่น นะฮะไอ้เหี้ยออกหมื่นเดียวส่วน unit ประเภทต่อมานะครับก็คือประเภทไฟนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ easy แต่มันก็ไม่ easy เท่าไหร่นะคือ unit ประเภทนี้นะครับจะไม่สามารถโดน slow ได้เลยนะครับผมคือ unit slow ทั้งหลายนะฮะ bye bye แล้วก็ไม่สามารถ stun ได้ด้วยนะครับผมซึ่ง stun ในความหมายเนี่ยมันคือ stun ที่คือ stun จริงๆอ่ะเข้าใจไหมยกตัวอย่างก็ขี้ลัวนะฮะและ ไอ้เหี้ยมันมีตัวอื่นอีกเพราะว่าแต่ถ้าแบบเป็นการแช่แข็งอะไรแบบเนี้ยนะครับผมหรือว่าการหยุดเวลาอะไรประมาณเนี้ยอันนี้น่าจะไม่โดนป่ะน่าจะไม่นับเออก็คือมันยังโดนอยู่นั่นแหละไอ้พวกนั้นน่ะยกเว้น stun ที่มันคือ stun จริงๆนะครับมันจะไม่โดนเลยประมาณนั้นนะครับผมอ๋อไอ้เหี้ยอีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญชิบหายเลยนะครับผม unit ไฟเหี้ยวิ่งโคตรเร็วเลยนะฮะคือคือคือมันยังไงไอ้สัตว์คือมึงติดไฟแล้วมึงร้อนแล้วมึงวิ่งเร็วเงี้ยอย่างถัดมานะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็จะเป็นพวก balance อะไรต่างๆในเกมนะครับผมแล้วก็บวกแบบพวกแก้ bug อะไรเงี้ยอ่ะแล้วเขาก็ทิ้งท้ายมานะครับผมบอกว่าเออมันจะมีเพิ่มมาอีกในอนาคตนะครับผมก็รอนะฮะใน part สองเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะถ้าไม่บิดนะก็นั่นแหละฮะทั้งหมดทั้งมวลสำหรับ patch Fairy Tail part หนึ่งนะครับผมก็อันจริงนี่เป็นการสรุป patch ครั้งแรกของผมเลยนะตอนแรกกูนึกว่ากูจะใช้เวลาน้อยกว่านี้นะโอ้แต่กูอัดคลิปไปนานมากแล้วเนี่ยเออนะฮะก็มีทะเลถลายปัญญาอ่อนบ้างนะครับผมนะถือว่าเป็นการดูสรุป patch ที่แบบมันบันเทิงอ่ะเออนะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเอาเป็นว่ารีบฟาร์มนะครับผมไอเกมเชี่ยนี่เนี่ยมันเล่นเราแล้วนะครับผมคือมันเพิ่มระบบอะไรก็ตามที่แบบไอ้เหี้ยมึงต้องเล่นนะคนยิ่งเล่นเยอะแม่งยิ่งได้เปรียบจริงเออนะครับก็ขอให้เล่นกันอย่างมีความสุขแล้วกันครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตยังไปนอนไม่ได้นะฮะไอ้เหี้ยนี่เพิ่งเย็นอยู่เลยนะครับผมไอสัตว์กูต้องรีบตัดคลิปนี้และรีบลงเออนะครับผมลงเสร็จเนี่ยอาจจะขึ้น stream ด้วยนะครับวันนี้นะครับอย่าลืมรอดูนะครับผมเราจะมานั่งเล่นฟาร์มกันนี่แหละไอสัตว์เอ้ยเกมเหี้ยนี่แม่งเป็นเกมสูบเวลาชีวิตของจริงเลยนะ